การถวายมหาสังฆทานนั้นเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เป็นมหาสังฆทาน สี่หมื่นกว่าวัดนี่น้อยวัดที่จะทำได้แบบธรรมกาย
ถือว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ได้ร่วมกับสมมุติสงฆ์ทั่วประเทศในครั้งนี้
ได้รับฎีกาอาราธนาไปก็จะไปตามที่อาราธนาเพื่อไปฉลองและอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย
ก็มีญาติโยมที่อำเภอสวนผึ้งก็จะเตรียมเรื่องของยานพาหนะแล้วก็ประสานกับกลุ่มญาติธรรมเพื่อที่จะไปร่วมงานในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน
ที่ได้อาราธนาพระสงฆ์ทั้งหมด สี่หมื่นกว่าวัดนี่ไปร่วมในการรับมหาสังฆทาน
ถือเป็นนิมิตหมายอันดีจะได้รวมคณะสงฆ์ทั่วประเทศเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันจะได้เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
อาตมาเห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่ามีแม่ชีอุบาสิกาขนนกยูงเป็นผู้นำทัพพร้อมทั้งพระธรรมชโยด้วยทำงานขยายได้รวดเร็วสร้างได้รวดเร็วและก็ขยายไปต่างประเทศก็ขออนุโมทนาด้วย
ในปีมหากุศลในครั้งนี้นะฮะขอให้ท่านมีชนะสาอายุขัยยืนยาวมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยจงทุกประการเทอญ